กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับ วันนี้เฮาอยู่ที่บ้านนะครับ วันนี้เฮาตื่นเจ๊ามาแบบสโลว์ไลฟ์มากเลยนะครับ เฮาบ่เร่งรีบนะครับ วันนี้เฮาบ่ได้ไปทำงานนะครับ ตอนนี้ครับ เวลา 7 โมง 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวมาปั่นจักรยานเล่น เดี๋ยวปั่นไปแหมหมู่บ้านเลยนะครับ บ้านสะคอมนะครับ ระยะทางก็ประมาณ 2-3 กิโลนะครับ ตรงสะพานสะคอมนะครับ ออกกำลังกายตอนเช้านะครับ ไปกัน <coughs> อันนี้ก็เป็นถนนหมายเลข 4010 ครับ ทางหลวงชนบทนะครับ เส้นนี้จากหมายเลข 1157 ที่เฮาจะไปตรงนี้นะครับ มันจะอ้อมไปถึงบ้านต้าขวา ตำบลบ่อแฮ้ว อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ต้าขวาในเมืองไปเลยนะครับ เส้นนี้นะครับ มันเป็นถนนที่ไกลมากเลยนะครับ ปู้นนะครับ เกือบ 30-40 โลแล้วนะครับ เส้นนี้ครับ ออกไปปู้นนะครับ บ้านต้าขวาปู้นนะครับ อันนี้ก็ออกมาเขตนอกหมู่บ้านนิดหน่อยนะครับ ลมเย็นสบายนะครับ อากาศกำลังดีนะครับ <coughs> เฮ้ย กลิ่นขี้งัว <laughs> กลิ่นโคลนสาบควาย บรรยากาศบ้านนอกมันก็สดชื่นแบบนี้นะครับ ลองมาสัมผัสดูนะครับ วันนี้เฮาบ่ได้เข้าไปทำงานนะครับ บ่ได้ใช้ชีวิตในเมืองนะครับ เฮาบ่ต้องเร่งรีบนะครับ ตื่นมาแบบค่อยๆ ไปนะครับ หมอกลงนะครับ ตอนเจ๊านะครับ อันนี้เริ่มบ่ค่อยมีแล้วนะครับ มันสายแล้วนะครับ ครับ ตรงม่อนตรงนี้นะครับ เห็ดนักมากนะครับ ถ้าช่วงหน้าเห็ดออกครับ มีทุกเห็ดเลยนะครับ นี่ครับ มาปั่นจักรยานเล่น เฮาก็เห็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ เอ้ย อย่านะ เปิ้นก็ออกมาต้งมานานะครับ ไฮ่มาสวนกั๋น ดูน้ำดูหนอง ต้งนาไขนะครับ โอ้ มันเป๋นชีวิต วิถีชีวิตตี้บ่ต้องเร่งรีบนะครับ โอ้ ขวดกระป๋องเบียร์เต็มเลย เพราะว่าใครกิ๋นแล้วเอามาขว้างกั๋นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจึงมีคนมาเก็บ ถือว่าอากาศเย็นมากนะครับ ตอนนี้ใส่เสื้อกันหนาวครับ เย็น เริ่มหนาวแล้วนะครับ พยากรณ์อากาศว่าวันตี้ 23 ตุลา วันนี้ 22 นะครับ 22 23 วันพรุ่งนี้เป๋นต้นไปนะครับ อากาศจะเย็นลง 3 ถึง 4 องศานะครับ ปี๋นี้น่าจะมีแตะเลขตั๋วเดียวนะครับ 7 ถึง 8 องศานะครับ ปี๋นี้หน้าหนาวปี๋นี้ สงสัยจะได้เอาเสื้อกันหนาวตี้เก็บไว้มานานมาใส่หลายๆ ชั้น มีหลายปี๋แล้วนะครับ ตี้ว่าอุณหภูมิ 7-8 องศา โอ้โห ต๋อนนั้นออกไปไหนบ่ได้ ทั้งฝนทั้งหนาวนะครับ หลายปี๋มาแล้วครับ ปี๋นี้เฮาอาจจะได้เจอความหนาวอีกครั้ง <coughs> ต๋อนนี้เฮาก็ปั่นมาได้ระยะทาง 1 กิโลแล้วนะครับ จากบ้านมานะครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ยาวๆ นะครับ ผมก็อู้ไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ เสียงมันอาจจะฟังบ่ค่อยได้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ บ่ได้เอาไมค์มานะครับ บ่ได้ต่อหูฟังนะครับวันนี้ เอ้ย นี่เฮาก็มาเถิงตรงฝายป่ากล้วย เอ้ย บ้านเฮาจะฮ้องว่าฝายเหนือ ฝายเหนือเนาะ มันจะมี ตรงโรงเรียนจะมีสองฝายนะครับ ฝายใต้กับฝายเหนือ จะมีอ่างห้วยคกตรงหั้นนะครับ อ่างเก็บน้ำขนาดน้อยนะครับ ทำไมถึงอ่างห้วยคกนะครับ ตำนานเปิ้นว่า มันมีครกหินนะครับ อยู่ในห้วยน่ะ วันดีคืนดี วันศีลใหญ่พระใหญ่ จะได้ยินเสียงคนต๋ำครกต๋ำอย่างนี้นะครับ เรียกว่าห้วยคก ห้วยคกนะครับ คือครกหินใหญ่นะครับ ตี้ว่าเปิ้นตั้งจื้อว่าห้วยนั่นห้วยนี่ มันมีต๋ำนานหมดนะครับ <coughs> บ่ใจ้ว่าเปิ้นตั้งไปเลยนะครับ คนบ่าเก่าเนาะครับเนาะ เนี่ย มาถึงแล้วครับ สบค่อม สบค่อมก็คือแม่น้ำค่อมนะครับ มาจากบ้านข่าปู้นนะครับ อ่างเก็บน้ำแม่ค่อมนะ ไหลลงมาสบตี้แม่น้ำปิงนี่ เขาฮ้องว่าสบค่อมนะครับ ต๋ำนานเปิ้น โอเคครับ จะใดก็ขอฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ หื้อช่องสหายคนเมือง channel ด้วยนะครับ นี่กล่าวคำว่าลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ